คำว่าทุกข์เนี่ย จะเอาอะไรมารู้จึงจะสามารถชัดเจนได้ คำว่าทุกข์ควรกำหนดรู้นะรู้อย่างไร คือไม่เฉพาะรู้อย่างเดียวนะให้เห็นทุกข์ด้วย ทุกข์ ทั้งรู้ทั้งเห็น ว่าทุกข์เกิดมาจากอะไรตั้งอยู่ด้วยอะไร ต้องเห็นความเป็นมาของทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ด้วย นี่คือความทุกข์เนี่ย พระพุทธเจ้าจึงว่าจึงตรัสเอาไว้เป็นข้อเบื้องต้น เพราะเป็นของหยาบๆทุกคนที่เกิดขึ้นมาแล้วมีการสัมผัสได้ง่ายได้ง่ายมาก ตัวอย่างเราเกิดมาแต่เบื้องต้นเราเคยสัมผัสความทุกข์ก็ดีอะไรบ้าง ทุกข์ที่มีกับเราทุกวันเนี่ยมีอย่างไรเกิดอย่างไร มีหลายหลายคนหลายท่าน พูดเรื่องทุกข์ในการเกิดนี้ไม่เข้าใจ ทุกคนเข้าใจว่าความทุกข์ มันมีในการเกิด การเกิดมาไม่มีทุกข์ คือไปตีความหมายขณะที่เกิดใหม่ๆเป็นเด็กแดงๆออกท้องแม่ ไปตีความหมายเอาอย่างนั้นก็มี ว่าเกิดไม่มีทุกข์ แท้จริงความเกิดเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าเราไม่มีเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา ทุกข์จะมาจากที่ไหน เนี่ยความทุกข์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากตัวตนของเราว่าเรามีตนมีตัว เนี่ยความทุกข์ยังมีอยู่ที่นี่ ทีนี้ความทุกข์ทั้งหมดนั้นน่ะมันมีทุกข์อย่างหยาบๆอย่างละเอียด หรือเรียกว่า สภาวะทุกข์ทุกข์ประจำขันธ์ คำว่าขันธ์คืออะไรคือขันธ์ห้า คือรูป เวทนาสัญญา Sangha และวิญญาณ ทุกข์เหล่านี้มันมีอยู่แล้ว ถึงจะไม่มีสิ่งแวดล้อมอื่นมาทำให้ทุกข์มันก็ทุกข์อยู่ แต่ทุกข์น้อยทุกข์มากมันขึ้นอยู่กับ ส่วนประกอบเพิงคือว่าปกิณกะทุกข์เข้ามาเสริม คือทุกข์จรเข้ามาเสริมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทุกข์ธรรมดาเรามันมี ความทุกข์ทั้งหมดมันอยู่กับตัวเรานี่ว่าเป็นสภาวะทุกข์ทุกข์ประจำขันธ์ นี่เราก็ให้รู้ ทุกข์อีกอย่างหนึ่งเป็นปกิณกะทุกข์ทุกข์ที่จรมา ทุกข์จรมาเนี่ยมันเกิดขึ้นตามกาล ตามเวลาของเหตุนั้น เช่นว่าการเป็นไข้หวัด หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นทุกข์จร ทุกข์จรนั้นนี่มาเสริมกับสภาวะทุกข์ที่มีอยู่ ให้ลำพองตัวมากขึ้นมากขึ้น เมื่อการเจ็บไข้ได้ป่วย นี่ความทุกข์ หรือเราดูธรรมดาธรรมดาเดินไปอาจจะมีคนใดคนหนึ่ง ทำกิริยามารยาทอะไร ไม่เหมาะสมกับเราเขามีความไม่สบายใจขึ้นนะนี่เขาคนนั้นทำให้เราอย่างนี้นะ มันทำให้เราไม่สบายใจอย่างนี้นะเขาพูดให้เราอย่างนี้นะ เนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นในช่วงนั้น คำว่าทุกข์เนี่ยมีความทุกข์กาย และทุกข์จิต ให้เราแยกมาก่อน เพื่อให้ความทุกข์มันชัดเจนขึ้น คำว่าความทุกข์กายนะ หมายถึงว่าธาตุสี่ของเราที่ไม่อยู่ธาตุดินธาตุน้ำลมไฟ ที่รวมกันอยู่เป็นรูปเนี่ยเป็นฐานรองรับอีกส่วนหนึ่ง เพราะธาตุทั้งสี่เนี่ยมันมีอายตนะปกครองอยู่ทั้งหมดคือวิญญาณ คือวิญญาณคือผู้รู้คือจิตเราเนี่ยมันอยู่รอบตัวของเราทั้งหมด ไม่ว่าชีวิตของเรามีอยู่ในร่างกาย เมื่อมีอะไรมากระทบ ไม่ว่าถูกมีด ถูกขวานหรือถูกไฟต่างๆเกิดขึ้นกับเรามีความทุกข์เฉพาะกายตัวนี้ เฉพาะใจตัวนี้ แต่กายเป็นเครื่องรับรองทุกข์ ก็มาด่านหน้า ส่วนความรู้สึกทุกข์จริงๆคือใจ แต่ก็เนื่องถึงกาย เพราะใจกับกายนั้นยังสัมผัสสัมพันธ์กันอยู่ ยังไม่ออกจากร่าง เมื่อมีการทุกข์กายเกิดขึ้นก็สะเทือนถึงใจ คือความทุกข์อันนี้มันมีทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นปุถุชนหรือเป็นพระอริยเจ้า มันมีอยู่ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าจึงสั่งให้ หมอกบาลพัด มาให้ยาด้วย เป็นหมอรักษาพระพุทธเจ้าก็กุมารพัฒน์ หรือพระ Arahant หลายๆองค์ในครั้งพุทธกาลก็ยังฉันยาเพื่อระงับเวทนาคือความทุกข์อันนี้ ขณะความทุกข์มันมีทั่วไปทุกคนทุก สถานที่สำหรับสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ ในข้อให้เราพิจารณาได้ว่า ความทุกข์ทั้งหมดเป็นของส่วนหยาบ แต่ความทุกข์ที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ นี่ฐานสำคัญอยู่ที่นั่น ส่วนร่างกายเป็นฐานรองรับ เป็นฉากหน้าเฉยๆถ้าว่าจิต กับกายได้แยกกันเมื่อไหร่ ร่างกายส่วนนั้นเขาจะเอาไปมีดไปสับไปฟันเอาไฟไปเผาทิ้งก็ไม่มีความทุกข์แต่อย่างใด ไม่มีใครเห็นว่าร่างกายคนตายไปเผามันมีความเดือดร้อนร้องโวยวายขึ้นมาเจ็บปวดไม่มี นั้นร่างกายไม่มีทุกข์แล้วเพราะอะไรเพราะใจ หนีจากร่างไป นั้นการพิจารณาทุกข์ต้องมองในสองแง่ แง่สำคัญคือแง่ของใจเป็นคนที่รับกันอยู่ ส่วนมากเราจะพูดกันว่าทุกข์ ปวดแข้งปวดขาเป็นทุกข์ปวดหัวเป็นทุกข์ ปวดแข้งปวดอะไรเป็นทุกข์ไปอย่างนั้น เหมือนกับว่าการปวดทั้งหมดนั้นอยู่ในกาย แท้จริงมันอยู่ที่ใจของเรา นี่คือทุกข์อย่างนี้ให้พิจารณาให้มากว่า คนเราเกิดมาในอดีตที่ผ่านมาเป็นทุกข์เหมือนชาตินี้ไหม การพิจารณาทุกข์มันต้องมองเรื่องอดีตมันเป็นเหตุหนึ่ง มันต่อเนื่องกัน เมื่อในอดีตที่ผ่านมาในชาติก่อนนั้นเรามีความทุกข์เป็น ในชาตินี้ก็ทุกข์เหมือนกับอดีตที่ผ่านมา ถ้ามีความทุกข์ในชาตินี้ เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อนาคตต่อไปถ้าเราไปเกิดในชาติหน้านั้นจะไปทุกข์อย่างนี้อีกไหมทุกข์เหมือนกันกับชาตินี้ไม่แตกต่างกันแต่อย่างใด นั่นความทุกข์ทั้งอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบันอนาคตนั้นจึงเป็นทุกข์อันเดียวกันสำหรับบุคคลที่เกิดขึ้นมากับโลกนี้แล้ว มีการพิจารณาทุกข์ทุกข์อันนี้คือทุกข์ในตัวอริยสัจสี่ คือทุกข์ทั่วไป